สวัสดีครับผมนาย Tanawat Hatchavanich นะครับรหัส 5401001610056 นะครับวันนี้จะมาทำ ชิ้นงานชิ้นหนึ่งของ SolidWorks นะครับ สำหรับชิ้นงานที่เราจะทำมีชื่อว่าตัวประคองเบาะนะครับ คำสั่งลายนะครับใน Sketch 3D นะครับ Sketch 3D นะครับสั่งลายนะครับวางพิกัด YZ นะครับ ทำให้เป็น Center Line ไม่ใช่คำสั่งลายนะครับวาดอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ เปลี่ยนแกนนะครับเป็น ZX นะครับ กลับมาที่ XY นะครับ เปลี่ยนเส้นนี้กลายเป็นเส้นธรรมดานะครับ ก็กำหนดขนาดมัน นี่คือ 25 100 140 27.5 40หลังจากนั้นเราก็ลากเส้น ให้เส้นนี้เส้นนี้ไม่ชนกันนะครับ แล้วก็ sketch fillet ตรงนี้รัศมีเท่ากับ10ก่อนนะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นรัศมีเท่ากับ35นะครับ ให้รูปนี้ออกมาที่ exit sketch นะครับ สร้าง plane นะครับ ก็สร้างวงกลมขึ้นมานะครับรัศมีเท่ากับ8ตกลงนะครับแล้วก็ exit sketch สั่ง sweep นะครับ Thin feature ใน เราก็ทำงานได้เสร็จแล้วนะครับ